รับคุณแม่เขมิกาศรีประจิมและน้องข้าวหอมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเชิญคุณแม่ทางด้านนี้ได้เลยนะคะ เชิญค่ะ เชิญข้าวหอมด้วย ค่ะ คุณแม่ ค่ะ เดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำตัวสักนิดนึงแล้วก็แนะนำน้องข้าวหอมนิดนึงว่าอายุกี่ขวบแล้วนะคะ แนะนำตัวเองไหมลูก
ร้องเพลงจะร้องเพลงค่ะ ชื่ออะไรคะ ก็เอางี้แล้วกันนะคะ แม่ตอบให้นะคะ ชื่ออะไรคะ ข้าวอะไร
เจ้าหอม
อ่า
ข้าวหอมกี่ขวบคะ
ค่ะ กี่ขวบแล้วลูก
กี่ขวบค่ะ
4 ขวบหนูเพิ่ง5 ขวบอาทิตย์ที่แล้วลูก
กี่ขวบ
4 ขวบแล้วเหรอคะ
เพิ่งจะ5 ขวบอาทิตย์ที่แล้วค่ะ
อ๋อ
ก็เลยยังไม่ได้สอนน้องว่าหนู5 ขวบแล้วนะ
ยังลืมอยู่นะคะบอกตอบ4 ขวบมาเป็นปีแล้ว ค่ะ
เดี๋ยวค่อยร้องเพลง
วันนี้นะคะข้าวหอมนะคะ5 ขวบก็มาเรียน Clay Works เหมือนกันด้วย
ค่ะ
น้องข้าวหอมเรียน Clay Works มานานเท่าไหร่แล้วคะ
ก็น้องก็เรียน K-Work มาประมาณ 7-8 เดือนแล้วอะค่ะ เรียนคอร์สที่ 4 แล้วอะค่ะ
ค่ะ 7-8 เดือนตรงนี้ต้องถามคุณแม่ว่าทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนที่นี่เอาเดี๋ยวเรามีไมค์หลายอันค่ะเดี๋ยวให้น้องเล่นอีกอันหนึ่ง